ชมบ้านของเพื่อนเอสกันนะครับผม บ้านนี้จะขายในราคา 3.5 ล้านนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับผม เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สไตล์ร้านอาหารครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับ เราแอบมาถ่ายนะครับ เจ้าของบ้านไปไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ที่ไอเดียการตกแต่งนะครับ มีหลายห้องนะครับ เจ้าของบ้านก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ น่าจะไปรับลูกหรือเปล่า เข้ามาภายในบ้านครับ นี่ก็อีกห้องหนึ่งครับ เป็นเคสนะครับ นี่นะครับ บ้านนะครับ นี่แค่ภายนอกนะครับผม แต่เราไม่กล้าเข้าไปภายในนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่นะครับ ข้างในก็มีอีกครับ นู่นนะครับ สวยครับ ข้างหน้าบ้านก็มีที่นั่งเล่นอีกครับ เหมาะแก่การเปิดร้านนะครับ ร้านอาหาร มีหมาขี้เหร่ขี้เหร่อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เห่าไม่เป็นครับหมาตัวนี้ นี่นะครับ ติดถนนนะครับ อยู่ในซอยลึกนิดหนึ่ง แต่ก็เนี่ยครับ ถ่าย YouTube หรือเปิดร้านอาหารได้ สบายเลยครับ ถ่าย YouTube นะครับ ทำคลิปกิน ปาร์ตี้สังสรรค์ ร้านอาหาร หรือร้านหมูกระทะเนื้อย่าง โอ้โห บรรยากาศได้ครับสำหรับคนที่ชอบการเป็นส่วนตัวนะครับ เงียบๆ